โอเค วันนี้รู้สึกว่ายังไงล่ะมาก่อนไม่ดิต้องบอกว่ามันใช่เวลา stream ไหมเนี่ย ที่จริงควรจะนี่เนาะเออควรจะเตรียมตัวไปทำงานได้แล้วเนาะแต่ว่าอย่างว่าแหละวันนี้วันกาชาเฉพาะกิจแล้วกันเนาะ Twinkle Crusade กาชาเกโคลาโบ Twinkle Crusade เนาะแต่เกมนี้เกม Twinkle Star Knights นะโอเค <laughs> อ๋อโอเคเดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะขออนุญาตแชร์ stream ก่อน ไอ้ stream ตอนตอนเมื่อเช้าก็ไม่ได้แชร์เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ใช่อะไรเรื่องใหญ่โตอะไรมากเนาะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาเปิดกาชาเฉยๆแหละอืม แล้วแจ้งไว้ด้วยว่าทำ playlist แยกไว้แล้ว หลักๆไม่ใช่อะไรคือนี่เนาะ ไหนๆเราก็ทำคอนเทนต์เกมนี้ไปแล้วก็เออทำทำไปเยอะเลยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ทำ playlist แยกไว้แล้วก็เออ ไม่ได้ไหนเราก็ stream บ่อยนะก็เออนี่แหละเออทำ playlist แยกไว้แล้วกัน ประมาณนั้นเนาะโอเค ขออนุญาตนะเปิดจอก่อนเผื่อมีใครอยากขี่จี โอเคมา ซึ่งอีเวนต์ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็นอีเวนต์เล่าครึ่งหลังอะ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเข้าถูกโซนไหม เขาผิดโซนนี้ชิบหายเลยนะ ช่วงนี้เกมก็เพิ่งเปิดบนบน store เนาะอืมบน บน App Store บน Google Play เงี้ยอืม ก็ โอ้ชดเชยสองร้อยเมตรเนาะ ถ้าเป็นช่วงสองวันก่อนนี้เกมจะแจก เจ็ดพันเจ็ดร้อย เมตรเนาะ พี ดี จี บน Google Play Store อ่ะและช่วงนี้เกมเกมก็ขึ้นที่หนึ่งด้วย ขึ้นที่หนึ่งนี่จะเป็นของวันที่สิบเก้านะเพราะว่าเมื่อวานนี้มิสเทนเกอร์ขึ้นที่สิบแจก สามพัน เมตรเนาะแต่วันนี้มิสเทนเกอร์ก็ยังอยู่ที่หนึ่งแหละก็เลยทำให้มิสเทนเกอร์ไอ้นี่เนาะแจกวันละพันเนาะอืมแนะนำให้แจกนานๆนะเราจะได้มีเพชรไปการันตีตู้หน้าเฮ้ <laughs> เอาเป็นสั้นๆนะวันนี้มิสเทนเกอร์ยังคงที่หนึ่งแหละแต่ว่าทวิงเกิลนี่ก็เรื่อยๆนะไม่มีอะไร ก็ลืมลืมลืมรับเพชรเลย อ๋อลืมลืมไปยังมีอีกหน้าหนึ่งยังมีอีกหน้าหนึ่งหน้านี้หน้านี้ จำกัดเวลา เห็นว่าเห็นเขาว่าเป็นแจกตั๋วไอ้นี่เนาะอืมตั๋วเลือกตัวละครนี่ก็ได้เนาะอืมดูซิว่าเราจะได้ใครมา เพราะว่าบอกว่าโชคชะตาคงไม่เล่นตลกกับเรากันกับเราเนาะอืม ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเลือกหรือเป็นตัวสุ่มนะเดี๋ยวดูกัน ซึ่งจะมีตัวละครให้เลือกตามนี้เลยกันเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นเซตเริ่มต้นแล้วแหละ โอ้โห แม่งมีแต่เซตเริ่มต้นให้ให้เลือก ไม่ดิ มีแต่แก๊งเริ่มต้นทั้งนั้นเลยดีกว่าเออ ซึ่งถ้าคุณจีแนะนำคือยังไงล่ะเรียกน้องคนนี้มานะ เพราะว่าช่วงนี้มีตู้โคลาโบนี่เนาะ โคลาโบตัวธาตุแสงเป็นตัว sup เอามาเล่นกับน้องคนนี้ได้เนาะอืมประมาณนั้นแล้วกันส่วนตัวละครอื่นคุณจีเฉยๆนะ อีกคนนี้อีกคนนึงที่คุณจีแนะนำก็จะเป็นน้องคนนี้นะมั้งส่วนตัวที่เหลือเฉยๆเป็นตัว damage อะไรเงี้ย แต่ถ้า damage แนะนำก็คือน้องคนนี้เนาะธาตุแสง ที่มิริเอลบอกว่าวะ โอเคไปว่าคุณจียังไม่เลือกแล้วกัน เอออ่วมมีเลือกแค่นี้เหรอวะ ทำไมไม่มีน้องมาหามุดให้เลือกให้เลือกกันเนี่ยน่าเสียดายจัง โอเคว่าแต่ตอนนี้เราทำอะไรต่อเนาะ ว่าแต่ถ้าสายฟ้ามีตัวละครเพิ่มอย่างเนี้ย โอ้โห ยังไม่มีเหรอเนี่ยรูปมีน้อยจัดๆเราก็เราคาดหวังว่าน่าจะมีน่าจะมีน้องเมดให้ให้เลือกไปดิ ไม่ใช่ให้เลือกดิให้ให้สุ่มเออ เอาจริงเกมนี้มันดีนะกาชาดิไม่ต้อง เอาจริงแค่ไม่ต้องเสียเพชรเลยก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นสายฟรีอ่ะ <laughs> แต่เข้าจริงสุดท้ายก็ต้องสุ่มสุ่มอยู่ดีแหละเออประมาณนั้นแล้วกัน เป็นสุ่มอยู่ดีอ่ะอืม จริงๆเกมนี้ไม่ใช่ว่าดูพอดีไปดูหน้านี่เนาะ สวัสดีครับไม่ได้มานานสวัสดีคุณ เอ โฟร์ ด้วยเนาะแหม จะบอกว่านี่จะบอกว่าการที่มาตรงเวลานี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก จะบอกไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ได้หรอกอาจจะแปลกจริงเพราะว่าคุณจีไม่ค่อยจะ stream เวลานี้เนาะ แต่ที่มา stream เวลานี้ไม่ใช่หรอกมาแวะเปิดกาชาเฉยๆนะอืม ประมาณนั้นละกัน เมื่อเช้าทำ quest ไว้ยังไม่ได้รับรับของเลยเนี่ย
私は流星
นานๆทีมาได้นะไม่ว่ากัน
現分析官のエスメラ金曜株で研究がはかどっているわ。
ที่รับอะไรไปเนี่ยอ๋อเอส
いつか世界の謎を解き明かす日も
รายการเป็นประจำสัปดาห์เนาะเป็น login วันที่สอง
かもしれないわね。
โอเคเปิดกาชากันเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้คุณจีมั่นใจแล้วคุณจีไม่ได้เข้าผิดโซนนะอืมถ้าสมมติว่าเข้าโซนสิบแปดนี่คือเรียบร้อยเลยแล้วมึง <laughs> เรียบร้อยแตก ตัวโคลาโบเนาะรักแร้งามมากว่าไปงั้น ตัวโคโลโมเออจะบอกว่าตัวโคโลโบรอบนี้ก็เป็นตัว sup ธาตุแสงเนาะ support แสง เอาจริง support มันก็ควรจะเป็น skill อย่างนี้ปะวะ skill แรกเป็นเพิ่มโจมตีอย่างเงี้ยแล้วก็ skill สองเป็น sup อะไรเงี้ยเพราะมันมีมีบางตัวที่เป็น attacker แต่ว่า skill สองเป็น sup ก็มีเนาะ แต่ที่บอกไปนางเป็นตัวละคร sup ธาตุแสงเนาะประมาณนั้นละกัน แต่ skill แรกเหมือนจะเป็น skill อเนกประสงค์เนาะใช้ได้ทุกทีมอะไรเงี้ยอืม เออไม่ดินางไม่ได้พีคว่าต้องพีคว่าต้องนี่เนาะ buff buff แค่ธาตุแสง buff ไปทุกธาตุเลยนี่หว่าอืม ก็คือจะบอกว่าธาตุ เดี๋ยวจะบอกว่าธาตุอื่นก็ buff แต่ถ้าคุณเล่นทีมแสงก็ไอ้นี่เนาะอืม เติม ทำให้ขยับขยับข้างหน้าได้อีกเนาะอืมประมาณนั้นแล้วกัน ส่วนตู้ที่แล้วก็จะเป็นตู้นี่เนาะน้องคนนี้เนาะเป็นสายฟ้า บอกไงว่าหลังๆนี่สายฟ้านี่ลูกมีหลวงจะจัด ตอนตอนนี้ธาตุแสงโคตรลูกเมียน้อยเลยอะ แต่ทั้งที่เมื่อก่อนนี่คือธาตุสายฟ้านี่โคตรจะลูกเมียน้อยนะตอนนี้กลายเป็นลูกเมียหนู มีหลวงเนาะ จะจะดีหรือจะเกลือเหรอคิดว่า แน่สิบโลออกแน่นอน <laughs> แม่งเลยพอบอกสิบโลออกนี่คือแบบว่าไงล่ะนึกถึงมีมโกโจเลยอ่ะ นี่คือทำหน้ามั่นใจแบบโกโจเลยแล้วว่าสิบโลออกแน่นอน ไม่หรอก ไอเรามีแบบขำเหมือนกันแหละเออ นั่นไงสิบโลไม่ออกหรอกทองของอลามมาเชียว มามามา skip skip เห็นแล้วบอกแล้วสิบโลไม่ออก นี่ถ้าโดนไปสองร้อยโลนี่คือนี่คือกลายเป็นมีมกลายเป็นโกโจหรือโครงการคนละครึ่งเลยนะ โกโจนะโกโจ ออกสิบโลออกนี่สักพักไปโดนสองร้อยโลชิบหายเลยเนี่ย ใช่เปิดไปสักพักนอน ดูทรงแล้วน่าจะได้นอนจริงๆแต่เพราะว่ายี่สิบโลแล้วยังเห็นแต่ทองเนี่ยอืม โอ้โหทองอีกแล้ว <laughs> ทองมาแล้วไม่เปลี่ยนเป็นลุงเลยอ่ะสงสัยเมื่อวานเราดวงดีเกินไปแล้วมั้งเนี่ยไป เปิดกาชามิไม่ใช่มิเทนนี่เปิดกาชามอนสเตอร์มุสุเมะแล้วได้ลาปิสเนาะ แต่ไม่ได้ stream ให้ดูนะก็ไปเปิดหลังไมค์แหละ มอนสเตอร์มุสุเมะ อ๋อ เริ่มเห็นลางมาแล้วนะ สี่สิบโลแล้วยังไม่เห็นเงาสามดาวเลยอ่ะ นี่ รูปสองร้อยโลนี่กูกลายเป็นโครงการคนละครึ่งเลยเนี่ย โอ้โหห้าสิบโลยังไม่ออก เรื่อง โอเคห้าสิบโลเลยไม่ออก ไม่ใช่เราไม่อะไรไม่ใช่อะไรหรอกที่บ้านเขาทักว่าต้มต้มหม้อไว้โอเคไม่มี spoil มาแล้วว่ะ เมื่อกี้ achievement spoil เลยว่ามีตัวละครทองออกแน่นอนแต่ใครล่ะอีกเรื่องนึงนะ
激ア
เพราะมันยังมีบางตัวที่กูตีไม่มีเนาะอืมอาจจะดู rate ได้แหละก็ได้แหละอืม
新生学園一
โอเค อ๋อ
書に聞き従い、現世に降臨せよ。霊老たる閃光の天使、フ
โอ้โห นมเน้นๆโอ้โหมุมดี
クルセイダースの力、
โอเค
見せてあげちゃうんだから。
ตู้นี้ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะก็ เนี่ยนึกสภาพตอนไปเล่นเวอร์ชันแฟนซ่าเลยว่ามันจะเป็นเป็นยังไงวะ แม่งเลย แหกแข้งแหกขาเล็กน้อยโอเค แต่มองมุมแต่เวอร์ชันมองมุมสูงเนาะ
天から与えられた才能がなくても。
เลยแล้วกันเอ้ามีลุงอีกเลยดู ใครวะ
幸運をつかむは、
มีลุงอีกขอขอเป็นตัวตัวใหม่เถอะ
情を従属シフターの修正。
โอ้โหตัวใหม่จริงด้วย
付属校生徒会長、白爪幸。
โอเค ที่ผมรู้คือเกาะอกหดเล็กลงเหรอ อืม แสดงว่าถ้าเราเล่นเวอร์ชันแฟนซ่ามันจะอีกแบบหนึ่งเนาะโอเคประมาณนั้นละกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคกลับมาแล้ว แสดงว่าถ้าเราเล่นเวอร์ชันแฟนซ่าก็อาจจะมีหดเล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่รู้เป็นการเลี่ยงเซ็นเซอร์หรือเปล่านะอืมโอเคถือว่าประมาณนี้แล้วกันตู้นี้เราโดนไปตู้ตู้นี้เราได้ไปสองตัวเลยนี่หว่าได้น้องซับธาตุน้ำคนนี้ซึ่งเห็นเขาลือๆว่าน้องเป็นสาวดุนนะ ไม่รู้จริงไหมอยากไปดูหลังไมค์แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าตู้นี้เราโดนไม่เจ็บนะ ประมาณว่าเท่าไหร่ดีอะหกสิบโลเรียบร้อยแถมแม่งออกตัวใหม่ด้วยเจ๋งไปเลย ส่วนตู้นี้คุณจีโดนไปเก้าสิบเนาะก็ จำไม่ได้ว่าได้ตัวใหม่ป่าวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตัวใหม่อยู่ตัวนึงคุณคุณว่าได้ตัวใหม่ตัวนึงนะคนนี้คนเนี้ย แต่ธรรมดานี้ก็หนักเลยใช่ไหมเออก็นะ ขนาดจะไม่มีเซ็นเซอร์นี่ก็รู้สึกว่าหนักใช้ได้เนาะ โอเค จะบอกว่าตู้ที่แล้วนี่เหมือนคุณจีจะออกตู้นี้หรือเปล่าอ๋อไม่น่าจะออกทีหลังเนาะ ไอเราหลงผิดอ๋อออกคนนี้ออกคนนี้ออกท่าน้ำคนนี้เนาะ ตู้ที่ตู้ที่แล้วออกคนนี้เนาะอืม แต่ว่าเจนูบิคุณจีไปได้มาทีหลังแหละได้มาตอนไหนลืมแล้ว สงสัยก็ตู้ถาวรแล้วได้มาแล้วมั้งเนี่ย แค่ธรรมดาก็หนักเลยใช่ไหมอืมก็ใช่เนาะตัวละครมันสวิตกระจายสักขนาดเนี่ย อ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวไปเล่นสักหน่อยดีกว่า
依頼がいっぱい来ています。
ช่วงนี้มันก็จะมีไม่มีคอนเทนต์อะไรมากเนาะก็
生徒会の皆様のお力も。
อันนี้แหละคอนเทนต์ตบวานเนาะวันนี้ยังไม่ได้แวะตบวานเลยเป็นอีเวนต์ raid boss ตบวานเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราใช้ทีมสายฟ้าลงเลยลงลงลงเลยแล้วกันเนาะ เอาจริงอยากจัดทีมแสงลงแหละลงแหละแต่ว่ามันต้อง เราต้องไปเราต้องต้องไปอัพตัวละครใหม่ก่อนนะ ซึ่งมันเสียเวลาเดี๋ยว เอาเท่าเอาลงคอนเทนต์เท่าที่มีแล้วกันเนาะ แล้วอย่างว่า stream วันนี้กูจีมาแป๊บเดียวนี่แหละเดี๋ยวอีกสักพักก็ลงไลฟ์แล้วเนาะอืม เกมมันสวิตกระจายเนาะ และเกมมันก็เพิ่งเปิดใน store ด้วยนะก็ไม่รู้ว่าจะมีเซ็นเซอร์กันขนาดไหนนะอืม แต่บางตัวละครที่แต่งนุ่งน้อยเกินไปก็มีเซ็นเซอร์กันเล็กน้อยเนาะอืมอย่างเมตู้ก่อนหน้าเนี่ย ถ้าเล่นเวอร์ชันโซธรรมดานี่คือนางใส่กางเกงซ้อนเล็กนึงนิดนึงนะ แต่พอไปเล่นโซสิบแปดนี่คือยังไงล่ะกางเกงในเต็มๆเลย
ユニソン。
迅速かつ正確。
ปีมันเร็วไปป่ะเนี่ย
了解。
เล่นได้ยังไงเนี่ย
トリックマスケット。悪いね。バックサットボム。
トライブリッツブロー。陣雷の一撃、光月神刀流。
悪をもって悪を制し、いったノミネーター。ユニソン。
เกมมันไวไปป่ะเนี่ยเดี๋ยวลด speed หน่อยเดี๋ยวคนดูไม่รู้เรื่อง
狙いをつけて。美味しくつけふわふわマジック。ふわふわタップキング。エレクトロバレット。オズのライトニングシューター。ペガサスカレスにノーブルスレイザー。高しなーれ。トリックオアスイー
นี่ที่จะพอวะเนี่ย
はーい。始めるね。
นี่แหละตัวแบกสายฟ้า
スイート。パワーフィニッシュ。
โอเค
おお、やるじゃん。
damage หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เอ็ม เนาะ ใน store น่าจะแก้ด้วยการเพิ่มเนื้อผ้าไม่ให้เปิดเผยใช่ไหมอืม
ごちそうさまでした。
น่าจะเป็น
次はもっと美味し
น่าจะเป็นเดี๋ยวบอกว่ายังไงน่าจะเหมือนที่กูจีเห็นในในโซนในในนี้หรอมั้งเพราะว่าไอ้ที่กูจีเล่นอยู่ก็นี่เนาะโซน ดี เอ็ม เอ็ม เนาะ น่าน่าจะเหมือนเหมือนกันแหละเหมือนในโซน ดี เอ็ม เอ็ม อะ สังเกตแค่สังเกตแค่คุณเมดก็พอแล้วเวลาใช้ skill ulti เตะขาทีคือมันจะมีไอ้นี่เนาะเกงซ้อนอยู่อะถ้าคุณจีไปเล่นโซนสิบแปดบวกนี่คือเห็นเกงในเต็มๆนะอืม
レディー
要請します。
ゴー。ユニソン。
ขึ้นมาพร้อมๆกันเลยแล้วกัน
迅速かつ正確に。
了解。トリックマスケット。悪いね。バックサットボム。
トライマブリッツブロー。陣雷の一撃、光月神刀流。
悪をもって悪を制する。見切ったノミネーター。ユニソン。
ทำไมเลยดูเกมมันจะไม่พอเลยเนี่ย เดี๋ยว
狙いをつけて。美味しくふわふわマジック。
ไปว่ากัน เติมพลังก่อน
タップキング。エレクトロバレット。オズのライトニングシューター。気高く苛烈に。ノーブルスレイザー。おかしいなーろ。トリックオアスイート。はーい。
โอเค เกรดพอพอดี ทีเดียวตุยแน่นอน
マジックスイート。パワーフィニッシュ。
รอบนี้ร้านร้านเดียวไง โอเคไม่เป็นไร เกมเนี้ยถ้าเราจับจังหวะดีไงก็ชนะแน่นอนอะ
交渉終了。なかなかに楽しい時間だったよ。
อย่างตอนเมื่อกี้กูจีกดกาชาไปรู้ว่าจะโดนสองร้อยซะแล้ว
いいストレス解消になったかな。
ไม่น่าเล่นมุกโกโจเลยเนี่ย
はじめまして。
โอเคประมาณนั้น
クエストの受注は
เอาลืมรับของ ลืมรับของ quest รายวันเนาะ มีร้านสังหรณ์ว่าอีกสักพักคุณจีเขาต้องลง stream เพราะว่าที่บ้านเขาจะลอง
はじめまして。クエストの受注は
test เครื่องเสียงแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์ครึ่งหลังเนาะก็เดี๋ยวคุณจีไปลงหลังไมค์แล้วกันซึ่งของดอกมันก็จะมีไอ้นี่เนาะ
マテリア永遠には到底ない。世界の平和を。
มีอะไรนะ โซบะ โซบะเพิ่มกุ้งมาชามหนึ่งเนาะให้ฟาร์มเพิ่มน่ะ อืม ก็ฟาร์มฟาร์มไว้แล้วกันเนาะ
ルリエル・ローゼンクロイツ。
อีเวนต์ครึ่งหลังเนี่ยช่วงนี้
流星生徒会の書記さんです。
หลักๆไม่ใช่อะไรเนาะเผื่อใครอยากจะได้คนนี้เวอร์ชันชุดนี้เนี่ยโคลาโบอ่ะ
え？何か違うような。
อื่นๆก็ประมาณนั้นแล้วกัน content challenge นี่ยังลงไม่ผ่านเลยนะ สงสัยเรายังไม่ช่ำเกมนี้สักเท่าไหร่เนาะโอเค ผมว่าประมาณนี้แล้วกันว่าแต่มีอะไรดีอยากนำเสนอเพิ่มอีกไหมเนี่ย ขอย้ำไปหนึ่งนะ เออไอที่อยากเสนอก็คือเรื่องเพชรนี่แหละคุณจีบอกว่ายังไงล่ะรู้สึกว่าตู้โคลาโบรอบนี้คือเสียเพชรไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะก็นิดหน่อยอ่ะเก็บไว้พอเก็บกดตู้หน้าได้สมมติว่าเจอตัวละครไหนหน้าหน้าโดนก็คงต้องเปิดอ่ะเนาะ โอเคเอาว่า stream วันนี้ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะวันนี้มาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียวอยู่แล้วเนาะอืมหลักๆก็กาชาละว่าแต่นี้มัน ตอนนี้เรา stream ไปเท่าไหร่อ๋อสิบเจ็ดนาทีเองเหรอเนี่ยอืม โอเคเดี๋ยว ป้าเริ่มตีกับหมาแล้วโอเคเดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันเนาะ แต่ผมว่า พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา stream ไอกีแล้วกันเนาะก็โอเควันนี้มาเดียวอยู่แล้ว พูดว่าแป๊บเดียวกี่รอบแล้วเนี่ย ใช่นี่คือคลิป จี พี Chat สด ก็คุณต้องเรียกว่าคุณได้เป็นผู้โชคดีนะที่มาแวะมาแวะเล่นมาแวะคุยกันกับคุณจีเนาะอืมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไปแล้ว
当然、夜もメイドの当然、夜もメイド当然、夜もメイドの仕事は秋に旬を迎える食材も当然、私はこちらに控えておりますので、お気になさらず、影のようなものと思っていただければ。
ไม่ยิ้มหน่อยเหรอเจ๊เออ เออไม่ยิ้มก็ไม่ยิ้มไปละ